เลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 17 เมษายน 2567 ครับ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยกับพี่ๆเทรดเดอร์ทุกท่านด้วยนะครับ ระหว่างที่เรากำลังเล่นน้ำสงกรานต์กันอยู่นะครับ <coughs> ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีข่าวสงครามนะที่เข้ามากระทบกับตลาดการเงินแล้วก็ตลาดทองคำของเรานะครับ โดยที่หลักๆแล้วเนี่ยผมขออนุญาตสรุปสภาวะคร่าวๆแล้วกันนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แรกๆเลยนะครับ ก็เกิดจากการที่ตัวอิหร่านเนี่ยเขาได้มีการโจมตีอิสราเอลนะครับ หลังจากที่ทางอิหร่านเองเนี่ยบอกว่าเป็นการตอบโต้นะครับ ที่อิสราเอลเนี่ยได้เคยโจมตีสถานทูตอิหร่านในกรุงดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรียนั่นเองนะครับ รวมถึงได้สังหารเจ้าหน้าที่ของสถานทูตด้วยนะครับ ซึ่ง ในวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยอิหร่านก็ได้ตอบโต้ด้วยการยิงโดรนคามิกาเซ่นะครับ ซึ่งเป็นระเบิดโดรนนะประมาณ 300 ลำเข้าไปในอิสราเอลนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอิหร่านเองก็ได้แถลงว่าการตอบโต้ในครั้งนี้เนี่ยได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการแถลงว่าการตอบโต้สิ้นสุดแล้วนะครับ แต่ว่าตลาดของเราเนี่ยก็ price in รับข่าวเข้าไปนะครับ แล้วก็สร้างความตึงเครียดให้กับตลาดของเรา ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัว สินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ หรือว่า safe haven อย่างทองคำเนี่ยปรับตัวทำ all time high บริเวณ 2431 นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย อิสราเอลเองนะครับก็ได้มีการแถลงว่าจะต้องมีการตอบโต้อิหร่านอย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่ายังไม่ confirm นะครับ ยังไม่มีการยืนยันออกมาว่าจะตอบโต้ในลักษณะไหนหรือว่ารูปแบบใดนะครับ ส่วนทางสหรัฐเองนะครับ รวมถึงตัวสหราชอาณาจักรเนี่ยทั้งคุณโจไบเดนแล้วก็คุณริชีสุนักเนี่ยผู้นำของทั้งสองประเทศเนี่ยที่ก่อนหน้านี้นะครับก็แสดงตัวว่า เป็นพันธมิตรกับอิสราเอลนะครับ ในครั้งนี้ทั้งสองท่านเนี่ยออกมาประกาศว่าไม่ขอเข้าร่วมการตอบโต้ของอิสราเอลด้วยนะครับ พร้อมทั้งสนับสนุนให้ลดการประทะลดความขัดแย้งนะครับ แล้วก็ให้อิสราเอลนั้นตัดสินใจโดยที่มีความยับยั้งชั่งใจนะครับ ไม่ใจร้อนผีหับจนเกินไป เพราะว่ามันอาจจะส่งผลกระทบกับตลาดทั่วโลกได้นะครับ ซึ่งผลกระทบหลักๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับ วันนี้ขออนุญาตแบ่งเป็น 3 เรื่องนะครับ หนึ่งเลยครับผลกระทบก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นทำ all time high นะครับสองราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นเช่นกันนะครับ โดยที่เบรนท์เนี่ยแตะระดับ 91 ดอลลาร์ 91.5 ดอลลาร์นะครับ ก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูงเลยนะครับ แล้วก็ข้อ 3 ตลาดหุ้นสหรัฐโดนเทขาย ซึ่งความกังวลหลังจากเกิดสงครามนี้นะครับ มันก็ มีความกังวลต่อเนื่องมานะครับ ว่าอิสราเอลเนี่ยจะตอบโต้ด้วยความรุนแรงหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอิสราเอลมีการตอบโต้อิหร่านด้วยความรุนแรง มีการทำสงครามกันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยอาจจะส่งผลในเชิงลบกับการเดินเรือทั่วโลกนะ เพราะว่าอิหร่านเองก็อาจจะต้อง ปิดช่องแคบฮอร์มุสนะครับ ซึ่งช่องแคบฮอร์มุสเนี่ยมันเป็นช่องแคบสำคัญที่เอาไว้ใช้ ขนส่งน้ำมันจากประเทศฝั่งอาหรับนะครับไม่ว่าจะเป็น UAE รวมถึงอิหร่านเองนะครับก็อาจจะทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยรวมถึงพลังงานต่างๆเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้น และผลที่ตามมานะครับก็คือเงินเฟ้อทั่วโลกจะยังคงมีอยู่นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเงินเฟ้อทั่วโลกขึ้นแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าก็อาจจะส่งผลกับประเทศใหญ่ๆนะครับโดยเฉพาะสหรัฐเองหรือว่า FED นะฮะที่เมื่อคืนนี้นะครับคุณเจอโรม พาวเวลเนี่ยเพิ่งจะออกมาส่งสัญญาณนะว่า FED อาจจะลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ย delay หรือว่าช้าลงจากที่นักลงทุนมองเอาไว้นะครับเพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดเนี่ย CPI เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับออกมาอยู่ที่ 3.5% ซึ่งเพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยว่า FED อาจจะยังคงใช้อัตราดอกเบี้ยระดับสูงที่ 5.5% ต่อไปเรื่อยๆก่อนนะครับแล้วก็ความกังวลต่อมานะครับตลาดหุ้นรวมถึงสินทรัพย์สิ่งอื่นๆอาจโดนเทขายนะครับเราเห็นได้จากตัวคริปโตเคอเรนซีหรือว่า Bitcoin นะครับก็ โดนเทขายลงมาหลังจากเกิดสงครามนะครับแล้วก็ทองนั้นก็อาจจะมีโอกาสทำ all time high อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะทำให้เราเทรดยากขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าการที่ทองคำมันขึ้นจากความกังวลนะครับว่าอาจจะเกิดสงครามแต่ในทางกลับกันนะครับFED เองเขาเลือกที่จะคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงต่อไปตรงนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเหตุผลหรือว่าปัจจัยที่ค่อนข้างคานกันนะครับก็อาจจะทำให้เทรดยากขึ้นในระดับหนึ่งนะครับส่วนณตอนนี้นะครับถามว่าปัจจัยอะไรบ้างที่มีผลต่อราคาทองคำนะครับผมขออนุญาต แบ่งเป็น3ปัจจัยแล้วกันให้กับนักลงทุนได้ติดตามนะครับ1สงครามและความกังวลที่มันเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นระหว่างอิหร่านอิสราเอลหรือสงครามภูมิรัฐศาสตร์อื่นๆนะครับที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้อีกในอนาคตนะครับข้อ2นะการเข้าซื้อทองคำของธนาคารกลางทั่วโลกนะครับโดยที่อันดับ1ตอนนี้เนี่ยคือจีนนะครับต้องบอกว่าในช่วงปีที่ผ่านมานะครับธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยเข้าซื้อทองคำรวมกันกว่า 1,000 ตันนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเข้าซื้อรวมกันแค่หลักร้อยตันนะครับแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยในช่วงที่เศรษฐกิจมันมีโอกาสที่จะเกิดวิกฤตเนี่ยนะครับก็มีการเข้าซื้อที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ข้อ3นะครับนโยบายการเงินของ FED นะครับก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่อาจจะส่งผลต่อราคาทองคำที่เรากำลังเทรดในช่วงนี้ได้นั่นเองนะ <coughs> ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นทางฝั่งเอเชียกันบ้างแล้วเราจะข้ามมาที่ ตัว รัฐบาลญี่ปุ่นกันบ้างแล้วนะครับหลังจากที่คุณซูซูกินะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของญี่ปุ่นเนี่ยออกมาแถลงต่อสื่อมวลชนก่อนที่จะบินไปที่สหรัฐนะครับว่า รัฐบาลญี่ปุ่นเองนะครับกำลังมองหาจังหวะที่จะเข้าแทรกแซงสกุลเงินเจแปนเยนอยู่นะครับเนื่องจากว่าสกุลเงินเจแปนเยนเนี่ยอ่อนค่าต่ำสุดในรอบ 34 ปีนะครับโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับสกุลเงิน US ดอลลาร์นั่นเองนะครับก็เลยเมื่อวานนี้ทำให้ราคาลงมาเกือบเกือบพันจุดนะครับหลังจากที่มีข่าวนี้ขึ้นมานะครับแต่ว่าในเรื่องของกำหนดการในการแทรกแซงเนี่ยยังไม่ได้มีออกมาชัดเจนนะครับแต่ว่ายังไงนักลงทุนก็ต้องระวังนะครับเพราะว่า โดยที่ผ่านมาแล้วนะครับรัฐบาลญี่ปุ่นมักจะแทรกแซงโดยที่ไม่ส่งสัญญาณอะไรก่อนเลยนะครับอยู่ดีกราฟก็วิ่งเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมี position ที่เกี่ยวกับ Japan Yen เนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังการเข้าแทรกแซงครั้งนี้ให้ดีนะครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือตัวอัตราดอกเบี้ยนะครับของญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 0.00% นะครับแต่ว่าของทางสหรัฐหรือเฟดเนี่ยอยู่ที่ 5.5% ก็ถือว่าเป็นช่องว่างที่ค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังว่านโยบายการเงินของทั้งสองประเทศจะเป็นอย่างไรต่อไปนั่นเองนะครับส่วนข่าวสำคัญในวันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะก็จะมีการประกาศข้อมูล CPI ของทางสหภาพยุโรปนะครับคาดการณ์ว่าตัวเลขเงินเฟ้อของยุโรปเนี่ยจะลดลงนะครับอยู่ที่ 2.4% ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่ ECB นะครับจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยก่อน ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนะครับรวมถึงปอนด์ด้วยนะครับวันนี้ก็จะมีการประกาศ CPI เช่นกันคาดการณ์ว่าทั้งสหราชอาณาจักรและก็ยุโรปเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อจะลดลงทั้งคู่นะครับซึ่งถ้าลดแบบนี้เนี่ยนักลงทุนเองมีโอกาสที่จะมองว่าBOE และ ECB เนี่ยนะครับจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยซึ่งจะทำให้สกุลเงิน ปอนด์และก็สกุลเงินยูโรเนี่ยมีโอกาสอ่อนค่าลงได้ในระยะสั้นๆวันนี้นั่นเองนะครับส่วนในทางเทคนิคนะครับเดี๋ยวเรามาติดตาม สกุลเงิน US ดอลลาร์ก่อนนะครับหลังจากที่มีการ ปรับตัวสูงขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับก็เทรดยากนะครับเพราะว่าทองขึ้น US ดอลลาร์ก็ขึ้นนะครับจากปัจจัยต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นความกังวลที่ว่าเฟดอาจจะคงอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงนะครับวันนี้ผมขออนุญาตให้แนวต้านของ Dollar Index นะครับอยู่บริเวณ 106.570 นะครับซึ่งเป็น supply zone ด้านบนนะมีโอกาสขึ้นไป test แล้วย่อตัวลงมาได้นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 105.510 นะครับส่วนราคาทองคำนะครับราคาทองคำนั้น แนวรับแนวต้านวันนี้นะครับแนวต้านก่อนแล้วกันนะครับขออนุญาตให้ไว้ที่ 2,415 นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าทะลุขึ้นไปได้ทะลุยืนเหนือ high เดิมไปได้อีกนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไป test แนวต้านใหม่นะครับที่ 2,446 โดยประมาณนั่นเองนะสำหรับทองคำนะส่วนแนวรับในวันนี้ครับอยู่ที่ 2,362 นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าโครงสร้างฝั่งขาขึ้นเนี่ยมันยังไม่ได้โดนทำลายนะครับเบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะมองทองลงได้เนี่ยนะฮะแนะนำว่าให้ราคานั้นหลุดทะลุ 2,323 แบบเต็มแท่งไปก่อนนะครับเน้นว่าแบบเต็มแท่งไม่เอาแบบทิ้งไส้นะเพราะว่าเส้น speed line สีดำตรงนี้ที่ผมตีมาไว้เนี่ยนะครับมีการ test 1ครั้งแล้วนะครับแต่ว่าราคาก็ reject แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อไปก็ต้องดูว่าเส้นนี้ค่อนข้างแข็งนะครับเพราะฉะนั้นใน 2,362 อาจจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจได้ในวันนี้นั่นเองนะครับส่วนตลาดหุ้นสหรัฐนะครับหลัง จากที่โดนเทขายนะครับ อันนี้เป็นดัชนีดาวโจนส์นะขออนุญาตให้แนวรับไว้ที่ 37,000 นะครับแล้วก็ 35,715 ดอลลาร์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าลงมา test เนี่ยอาจจะมีจังหวะเด้งได้นะครับแต่ว่าแนะนำว่าตอนนี้ราคาเองก็ค่อนข้างสูงนะครับถ้าเกิดว่าเทรดในช่วงนี้สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐรวมถึงราคาทองคำเนี่ยแนะนำเทรดระยะสั้นจะมีความปลอดภัยกว่านั่นเองนะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่ราคาน้ำมันนะครับหลังจากที่ขึ้นไปแตะ 91.530 สำหรับเบรนท์นะครับแนวรับวันนี้อยู่ที่ 87.095 นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 91.530 เป็น high เดิมนะครับแล้วก็ 1.390 จะเป็น supply zone ด้านบนนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบได้ ถ้าเกิดว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยมันยังส่งผลให้ราคาน้ำมันสามารถขึ้นได้อยู่นะครับโดยที่ราคาน้ำมันหลักๆ แล้วเนี่ยถ้าจะขึ้นได้นะครับต้องมีแนวโน้มในการเกิดสงครามหรือความขัดแย้งระหว่างประเทศทางตะวันออกกลางนะครับหรือว่าอาจจะเป็นอิหร่านกับตัวอิสราเอลเพิ่มเติมขึ้นมานะครับยังไงก็คอยติดตามกันด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ข่าวสารอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าต้องระมัดระวังข่าวสารนอกตารางยังไงก็ขอทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ